A lot of my classmates and my peer and my, my teachers back then they just couldn't understand why um, you know my mental health like, suddenly just worsened so badly and they didn't really know how to help me with this situation. The pandemic ตลอด3ปีที่โควิด -19 ระบาดไปทั่วโลกคนจำนวนไม่น้อยต้องเผชิญปัญหาสุขภาพจิต หลังจากหลายประเทศใช้มาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดการบังคับใช้มาตรการรักษาระยะห่างทําให้เด็กหลายล้านคนต้องเรียนหนังสือผ่านระบบออนไลน์ขาดการปฏิสัมพันธ์กับอาจารย์และเพื่อนร่วมชั้น ในช่วงการระบาดของโควิด -19 รัฐบาลสิงคโปร์ได้สนับสนุนทรัพยากรให้ครูผู้ปกครองและนักเรียนอย่างเต็มที่เพื่อให้การศึกษายังเดินหน้าต่อไปได้ครับแต่มาตราการควบคุมโรคอย่างเข้มงวดยิ่งสร้างแรงกดดันทําให้เด็กๆเ,เกิดความเครียดสะสมและแม้ว่าสถานศึกษาจะกลับมาเปิดการเรียนการสอนในห้องเรียนเมื่อช่วงกลางปี2021แต่บาดแผลก็ยังอยู่ในใจของเด็กหลายคนฮัลโหลชนั้น h ์พอลนิสส์มีท์มีทูอ o นเพิร์ส o น Okay, ชื่นานโปเคยมีความหวังว่าชีวิตในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายจะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมให้เข้ากับเพื่อนร่วมชั้นได้มากขึ้นหลังจากเก็บตัวมาตลอดแต่การเรียนผ่านระบบออนไลน์ในช่วงการระบาดของโควิด -19 ทํำให้เขาเริ่มมีภาวะเครียดสะสมเขาพยายามบอกพ่อและแม่เพื่อขอรับความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญแต่สิ่งที่เขาได้รับกลับยิ่งสร้างบาดแผลในใจมากขึ้น I e e n reached out to my family about it. They just felt that, you know, maybe I was just kind of like weak. You know, they felt that uh, it's kind of like a phase that everyone had to go through because they just felt that everyone has like their downtime. You know. แม้ว่าโรงเรียนจะกลับมาสอนในห้องเรียนแต่อาการของฉือนานก็ยังไม่ดีขึ้นจนต้องตัดสินใจลาพักการเรียน you know it was examination period and i just felt that i had so many things that i just couldn't like comprehend and that's when i started to panic so i started to develop a lot of like panic attacks i thought um, it was best for me to kind of like reach out to a mental health professional because they know what approach to adopt in order to kind of like help and advise someone like me w h s in distress. So that's when I started to take the first step, you know, by kind of like stepping out of my comfort zone. การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทําให้ฉือนานผ่านพ้นช่วงเวลายากลําบากมาได้ปัจจุบันเขาทํางานประจําเกี่ยวกับการออกแบบเว็บไซต์และเรียนมหาวิทยาลัยควบคู่กันไป ผลการศึกษาขององค์การอนามัยโลกเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วชี้ว่าปัญหาสุขภาพจิตทั่วโลกพุ่งสูงถึงร้อยละ25ในปีแรกที่เกิดการระบาดของโควิด -19 และสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจโลกถึง1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีส่วนผลการศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์พบว่าหนึ่งในสามของเยาวชนสิงคโปร์มีภาวะซึมเศร้าและกังวลแต่ผู้ปกครองเพียงหนึ่งในสิบคนเท่านั้นที่สังเกตเห็นอาการของลูก,ลก ปัญหาสุขภาพจิตในสิงคโปร์ถูกมองในแง่ลบจนกลายเป็นอุปสรรคต่อการเข้ารับการรักษาอย่างเหมาะสมแต่การระบาดของโควิด -19 ตลอด3ปีทำให้สังคมเริ่มเปิดกว้างในการพูดคุยเกี่ยวกับปัญหานี้มากขึ้น s น n n y ทำไมกูที Sunny, <Huh? S 2> ago, this ่โควิดในท o t me f e ี l i n g r really ิดว l า d o นล l ล t เ l y Hey Benedict I'm glad you're telling us how you feel Yeah Here support and each other รัฐบาลสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาสุขภาพจิตในประชากรกลุ่มเปราะบ,บางด้วยการเปิดตัวโครงการ Brave the New เพื่อสร้างความตระหนักถึงสุขภาวะทางจิตนอกจากนี้ยังจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ต้องการคำปรึกษาและเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปีนี้รัฐบาลได้เปิดยุทธศาสตร์แห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาสุขภาพจิตผ่าน,นกลไกทางสังคมการศึกษาและสาธารณสุข ขณะที่ผู้ประกอบการธุรกิจสตาร์ทอัพจำนวนมากได้หันมาใช้เทคโนโลยีในการแก้ปัญหาเราเดินทางมาที่อาคารสูงใจกลางเมืองบนชั้น2เป็นที่ตั้งของบริษัทผู้ให้บริการด้านสุขภาพจิตขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย Hello <Hey. S 2> Nice to meet you Nice to meet you Thanks for coming down How do you do Very good Very good การตกแต่งภายในช่วยสร้างความรู้สึกอบอุ่นให้ผู้มาเยือนสข้างทางเรียงรายไปด้วยห้องอเนกประสงค์ขนาดเล็ก สำหรับทำกิจกรรมและให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัว,ตว the ที่โอโดอริกจิลผู้ร่วมก่อตั้งระบุว่า <Very> เทคนโนโลยีสามารถช่วยให้ทุกคนในสังคมเข้าถึงบริการดูแลสุขภาพจิตได้ <Yeah. S 1> และแรงบันดาลใจของเขาเกิดจากประสบการณ์ในการเป็นโรคแพนิกหรือโรคตื่นระหนกเมื่ออายุ16ปีเราเริ่มต้น i ด้วยวันทาง่าย The mental health care system for Asia, not just Singapore but all of Asia, with a very localized approach for the Asian culture, the Asian stigma, um, and really make sure mental health is a lot more relatable for people as well. So, the very exciting uh, challenge that we take on is how can we increase awareness, how can we make mental health care a lot more of an everyday subject. ข้ามการความโกลาหนจากการระบาดของโควิด -19 และผลกระทบระยะยาวต่อร่างกายและจิตใจของประชาชนเราได้เห็นเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการสร้างสุขภาวะทางจิตลดความตื่นประหนกของคนในสังคม และช่วยเปิดพื้นที่เล็กๆให้ปัญหาสุขภาพจิตถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันมากขึ้น